มาเหลาอิวไปแล้ว กูไปแล้ว
รอตีก็พี่ค่อยตีก็ได้
Seen the beauty through the
ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโชกุนนะครับอยู่ในช่อง ScalterzTH หรือ Scalter Thailand นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Max นะครับเป็นคอมโบนรกตามกายหงิดนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูครับผม ไอ้ขำเกิน ไอ้เหี้ยเจอ Max ด้วยกันดีก็
เรื่องตีเกินพี่
กูจะไม่เวลสี่อ่ะดีจะโดน Max เก็บก่อนอ่ะ
แม่ก็หลุดแล้ว ตายแล้ว
มาพี่ตีแล้ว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 
สามเลยยังสามอยู่เลยแป๊บนึงเขาเอาคลิปชุดนี้ก่อน
สามอยู่
วิ่งไปหาซีเนียลเลยวิ่งไปหาซีเนียลเลย
จะโดน
เรียบร้อย ซีเนียลกูไม่สี่แล้ว
ยัง
กูจะสี่แล้วนะจอมกูจะสี่แล้วนะจอมกูจะสี่แล้วสี่แล้วจอมจอมสี่ยัง
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
แป๊บขอเคลียร์คลิปชุดนี้ก่อน พร้อมยัง
ตายแล้ว
พร้อมยัง
อะไรไม่มีเลือดอะไรไม่มีเลือดเจน
เออผมเรียกผมเรียกเดี๋ยวผมเรียกผมเรียกผมเรียก
รีบรีรีบรีรีบรี
ไอ้กลัวแม่งกินเลยกันไอ้สัส
อย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันตีพี่โดนขาดได้พี่
เท่าไหร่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 
จอมไม่หาเลนจอมจอมจะไปหาเลนเร็ว
ฮะ
เดินมาพี่เดินมา
อะไรเกาะ Max ดิ
ไม่พี่
ไม่มันจะตกระหว่างทางเฮ้ย
เอออาจจะตกระหว่างทาง
เออ
อ๋อบูพี่จะมาโซน
ผมไปแล้วไม่โซนแล้วไปแล้ว ไป ตอม ตอม เอาแม่งจริงเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงเอาอีก เอาแม่งจริง
เฮ้ยพี่ได้
เฮ้ย เอาแม่งจริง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 เอาเองเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด
ได้พี่สวย
เอาให้หมด เอาให้หมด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 เลยตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งแทงอยู่ ว้าวกูแตก
เย้
ขอบูพี่ขอบูขอบู
ให้เลนเอาบูก่อนให้เลนเอาบูก่อน
พร้อมยัง
พร้อมแล้วให้เลนเอาบูก่อน มาเหลาอิวไปแล้ว กูไปแล้ว
รอตีก็พี่ค่อยตีก็ได้
โต เฮ้ย เราอิวเอาเราอิวเนี่ยเราอิวเอานี่ก็ได้เอาลิก็ได้ เอาจริงเอาแม่ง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 จริง
เฮ้ยถ้าเขาไม่
เฮ้ยนครนครเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
พี่มาพี่มาพี่เราลงแล้วพี่
เอาแม่งจริงต้อง เกินไปไหม
ไอพี่ขอไปยังพี่อติมายังอติมายังอติมายัง
ใจ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วย
30 วิ30 วิใจเย็น
ผมมาแล้วอ่ะ
ไหนรีบรอ
ไปเอาพี่เอาบูนะคอดิไปเอาบูมาไปเอาบูนะคอดิพี่
เวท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 ยับเวทยับ
มาคูดาวตีอ่ะมาลงคูดาวตีอ่ะ
เกินไป
เฮียเราวิวแม่งไม่เกิดแล้วแหละ
เราวิวเป็น3 ตัวเอาสัก1 โหลดีไหมเพื่อน
ไม่เกิดก็ดีแล้ว
อะ ร้อยโหลเลยเพื่อน
ไม่เกิดก็ดีแล้ว
ได้นะ
เกิดก็จะเล่นยาก
เฮ้ย ทำเพื่อนกู เราจะบอกอย่าให้กูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิวอยู่ไหนวะ
บูผมใคร
เราวิวอยู่ล่างพร้อมกูไปแล้วกูไม่สนแล้วกูไปแล้วเตรียมขึ้นเตรียมขึ้น ต้องไก
เรียบร้อย ดีนะออกมากับ Max
มันใกล้ ไอ้เหี้ยมีคนตกเครื่อง ไอ้เหี้ยไม่มี damage ไม่มีเลน
เฮ้ยเฮ้ย
ดีแล้วผมมากับ Max จริงๆ
ตุ้มตุ้มตุ้มเอามันจริงเอามันจริง ไปไม่ถึงความจริง
โอ้พี่แต่ป้อมเรา
น่าไอ้ย่ากูโดนล็อกไอ้ย่ากูโดนล็อก
ยังไม่ได้บูเลย
ไอ้ย่ามารับแล้ว
พร้อมยังพร้อมยังไอโชว์เร็วเร็วเร็ว
พี่ขอไปเอาบัวพี่ขอไปเอาบัวขอไปเอาบัว
ไม่ทันแล้วต้อง ขึ้นสิเนี่ย ไปเราเองน้อง เอ้ยไปฝั่งนู้นไอ้เหี้ยฟิกหนีฟิกหลบ เหี้ยโดนดัก
เดิน
เอาสักตัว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 
เฮ้ยพี่ถอยเลยพี่ถอยแล้วถอยเลยถอยเลยพี่ถอยเลยพี่นะ
เอาสักตัวสักตัว ได้แม่งเล่นเทียวกูเตรียมพร้อมเอาลาวิว เอาตัวนี้ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลาวิวกูมาหาแล้วแม็กอย่าขาดกู
เฮ้ยตรงนี้
ต้มรีบลงมารีบลงมา ต้ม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  เฮีย เฮียมึง ไปช่วยแป๊บ กูมาแล้วเพื่อน
ได้นะ
กูมาแล้วเพื่อน ตูม กาบดอมแตกหมดที่หมดดอม กูแป๊บนึง
เหี้ยเราวิวมีอาญา
อ่ะเอาเลย
สนทำไมใครสนน่ะเปิดลาวิวกูมาหาแล้วเพื่อน
เสมอถ้าเป็นสนองพี่
รอ
คือเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยต้ม ต้ม ตุ้มตามตุ้มตามกูแตก
นี่ถ้าเรามีความดีน่าจะ
ไปพี่ตาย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 
ไปเอาเหี้ยไม่ทัน
เฮ้ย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 
มันรวมกันว่ะ เอา dark วนก่อนไหม
รวมยังไงถ้าเอารวมยังไงเราก็น่าจะชนะอยู่แล้วมั้ง
หอมแดงอยู่นะ ไข่ข้าวหอมเดียว
แครี่แพทนี่เหมือนบัฟแบบ
โอ้ยมันตาย
เรา จะแพ้ป้อมนี่เรามัวแต่ ยุ่งกับการเซมโบ
นี่นะคอสมาว่ะ
เฮ้ย
ตาย
อุ้ยเอลยิงฟรียิงฟรีสวย
มาสอง
กูมาหาแล้วอะย่าเพื่อน ตูม เฮีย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 กูแตกกูแตกโดนลาวิวกูโดนลาวิว
ข้าวหอมตายเหรอจบละ
อุ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ได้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 สักตัวได้สักตัวได้สักตัว จอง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 ไอ้จองแม่ไอ้สัตว์ เปิด
ที่เห็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ลาวิวกูเอาแน่นอนไอ้เหี้ย
เราเวท
ได้
เย็นต้มไม่เอาไอ้ยาด้วย ต้ม เอาไอ้เหี้ยจองทำไรอ่ะจองทำไรอ่ะ
ได้หมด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 
โอ้ยนิดนึงโทษ
ไม่มีอาญาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่มีอาญา
เฮ้ย Max
ไปดี
อ่านเหรอ
ไม่ได้ฆ่านี่ป้อมฆ่า
แต่พี่มันก็ขึ้นสกอร์อายาขาดิ
เออใช่
อาญาตีคนสุดท้าย ดันบนสูงไหมดันบนสูงไหมนี่ เฮียแม่งมาไล่เก็บหมดแล้ว
พี่เอาดาร์พี่เอาดาร์พี่เอาดาร์เอาดาร์มันไอ้
ฮะ
อุ้ย
อะฮะ
เอาดาก่อนมา
หมด
มัน อันนั้นอันนั้นมา
เอาเราอยู่ เดี๋ยวทำอะไร ต้ม
เอ๊ะ
เฮียกูแตกน่าเล่นเลย
มาไอ้สัตว์มึงมาเลย
มาเถอะ
ตู้
มาเถอะมาเถอะมาเถอะน้อง
แม่มึงทำอะไรอ่ะแม่ฝั่งนู้นอ่ะเฮ้ย ได้หมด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 
นี่ไง
ได้หมดได้หมด
หมดเหี้ยอะไรละเราเนี่ย
ได้หมดมาได้เราหมด
อย่าหิวอย่าหิวอย่าหิวเด็กตี
ไประวังนาคอนระวังนาคอน
โทษทีพี่โทษที
นครกำลังไปนครกำลังไปดักดักดัก
ไปนาคอนขึ้นเหี้ย
ไอ้เหี้ยนครไปทางซ้ายเฮ้ยนครจะกูไปหามึงเพื่อน ฮาโคตมึงกลับไม่ทันหรอก ไม่ต้องมานะ
ไอ้เหี้ยโชว์ไปคนเดียวเลยนะ
ไม่ต้องไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม็กขาดกูไอ้แม็กเหี้ยแต่ได้อยู่ดี แต่ก็ได้อยู่ดีว่ะโทษที
พี่โดนสกัดดาวรุ่งไอ้สัตว์เสียงอย่างเงี้ยใช่เลย
แต่สุดท้ายก็ได้อยู่ดีมันติดไฟฟ้ากูตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาแม็กก่อนเอาแม็กก่อนเหี้ยมันขัดกูเดี๋ยวมันขัดกู
เอาเลยเนี่ยพึ่ง
มันขัดกูว่าได้
ดูดิ
เอ้ยเข้าไปเลยไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะในหมดนั่นแหละ
เอาพี่เขาแล้วพี่เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
เขาเลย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 ต้ม
อุ้ย เดี๋ยวซ้อนอ่ะ
ตุ้ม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 
ตายหมดนะก็ตายหมดนะ
เอาป้อมมาป้อมไม่เทียวป้อมเร็วเทียวป้อมจอมแทงให้จอมแทงให้เทียวเร็ว
ป้อมเลยป้อมเออ
ถอย อย่าเพิ่งเจ้าอย่าเพิ่งเจ้า อย่าเพิ่งเจ้าอย่าเพิ่งเจ้าไปเจ้า
ตายหมด
อย่าเพิ่งเจ้า
อุ้ยได้แล้วพี่
ตุ้มเก็บเก็บมัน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  ถอยถอยถอยไม่เอาไหวเนี่ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชักเช้าแม่ง
เอาเหี้ย มากูพร้อมแล้วพร้อมยัง
อนาคตไม่ว่าพี่มันใช่ป่ะ
กลัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นาคอใช่ไหมกูไปหามึงก็ได้เพื่อน มันมีก่อเกิดอะดิ โอ้รีบลงรีบมารีบลงมารีบลงมา ไอ้เหี้ยตัวเครื่องไอ้สัตว์ตัวเครื่องสองคนจอม
เอาเหี้ยไอ้สองตัวนี้อะไรเนี่ย
เมื่อกี้มันดู
จบบ้านแล้วเหรออ๋อไม่จบ
แม็กมันเอาแล้วแม็กมันเอาเทลดิมันไม่จบบ้านหรอกมันเอาเทลไอ้สัตว์
อาเลนสู้ได้อาเลนสู้ได้
มันมีนาคอยตัวไงเพื่อน
ชิวๆพี่
มีกอเกิดมีกอเกิด
เปิดเกมสัตว์แล้วเนี่ยอาเลนสู้ได้หมดแล้ว
เก็บ เก็บเก็บมัน
เออ
แม็กอะแม็กอะ
เอาช่วยดีกว่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยป้อมกลางป้อมกลางเลย
เฮ้ยเหี้ยป้อมเรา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 
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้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 
ไม่เอากัน ถอยก่อนไหมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมีตัวอื่นสอนมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ปวด
มึงทำอะไร สีเนี่ยทำอะไร
มาผิดตัวมาผิดตัว จะวาร์ปลงหัวเลน
ไปพี่ต้องบอกแล้วพี่ตัวเนี้ย
กี่วิ
มาพี่แม็กไปไหนผมนั่นพี่
กี่วิ กี่วิ
อติมีนะพี่ผมยังไม่
นะ
ไอจอมากี่วิไอเฮียมันเอาดาร์ก
เกิด
20 20 20
ช่างหัวมันพี่
เฮ้ยเอานาคอยก่อนไหมกูหมั่นไส้ของแม่ง
บ้านได้จบได้จบได้จบได้
เอาบ้าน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 
นาคอนกลับนาคอนกลับแล้ว
เอาช่างหัวนะหัวแม่งเลยจบเลยจบเลยจบเลย
จบเลยจบเลยพุ่งชนแม่ง ตูม
จบจบจบ
เอาเลย
เอาเลยกูยื้ออยู่กูยื้ออยู่
คนนี้จบดีเดียว
เย้ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
เอาคุยกับดาบไลท์เซเบอร์ของเขา
ต่อเลย
เกินไป
คุยกับดาบไลท์เซเบอร์ของเขา
ไอ้เหี้ยเล่นได้ไงวะ
น่าดิ
แม่งคอนเทนต์จัดอะเล่นแล้วเสือกชนะด้วยไอ้เหี้ย
You care for.
I'll be careful with you. Careful.